อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่า คลิปนี้นะครับ ผมอยากจะขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ โซชิลนะครับ โซชิลเนี่ย อ่า มันสำคัญกับเราเป็นแบบต้นๆเลย เพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยจะเก่งมากหรือน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับโซชิล ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูว่าเออตอนเนี้ยผมใช้โซชิลอะไรอยู่ เนี่ยผมใช้โซชิลท่าเรือเงาเลือดนะครับ ก็มีตั้งแต่เบอร์หนึ่งจนถึงเบอร์แปดนะครับ มีค่ามีค่าสถานะบอกว่าเออถ้าผมใส่สามชิ้น
문 파 원이 접 속했습니다.
จะได้จะได้ค่า status อะไรบ้าง ใส่ห้าชิ้นได้อะไรบ้าง ใส่แปดชิ้นได้อะไรบ้าง ก็แล้วก็ในแต่ละแผ่นเนี่ยก็จะบอกว่าเออพลังชีวิตนะครับ มีพลังชีวิตมีค่าบล็อกมีอะไร ทีนี้เราก็มาดูต่อว่าอ่าถ้าเราถอดมันออกสักสามชิ้นเนี่ยเออมันจะลดลงอย่างที่แจ้งไว้ไหมอ่ามันก็ลดลงใช่ไหมครับนะมันก็เหลือโบนัสจากสามแผ่น แล้วก็โบนัสจากห้าแผ่น ลองถอดอีกเหลือสามแผ่น มันก็เหลือโบนัสแค่สามแผ่น อย่างที่มันได้ได้ได้แจ้งไว้จริงๆ ทีนี้เนี่ยอ่ะเราใส่กลับเข้าไปคืน ครบทุกชิ้นเราก็ได้โบนัสเหมือนเดิมนะครับ ลองกดเข้าไปดูตรงนี้พบว่ามีโซชิลสำรองได้ด้วย ซึ่งโซชิลสำรองของผมนี่เป็นอ่าโซชิลของหอคอยนิรันดร์นะครับ หรือจะเรียกว่าโซชิลของเพจมูชินอ่าโซชิลมูชินก็ได้นะครับ ผมจะลอง mix เพจ mix โซชิลดูอ่ะ mix ว่าอ่าเราสามารถใส่โซชิลสองเซตได้ไหมนะครับ แล้วจะได้ status จริงไหมผมก็นะครับ ลองแกะดูแล้วกัน เอาออกเอาของปูออกสามชิ้น แล้วเอาของมูชินใส่เข้าไปสามชิ้นนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บก็ปรากฏว่าหอคอยนิรันดร์เนี่ยผมก็ได้ status พิเศษของสามชิ้นนะครับ แล้วก็ของอ่าท่าเรือเงาเลือดผมก็ได้ status พิเศษของสามชิ้นและห้าชิ้นนะครับ ส่วน status ปกติที่โซเชียลมันให้เนี่ย ผมมีอยู่แล้ว มันได้ ส่วนเรื่องการ mix เพจเนี่ยไอ้ mix mix โซชิลนะครับเอ่อมันมีตลอดครับ คือเราไม่จำเป็นต้องใส่แปด แปดชิ้นได้โบนัสเป๊ะๆไม่ขนาดนั้นครับ บางครั้งถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันดีกว่านะครับ เราจะใส่สาม สาม สองก็ได้เออหรือจะเอาสามกับห้าก็ได้ครับ แต่ห้ากับห้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราใส่ได้แค่แปด แปดชิ้นนะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ เรื่องเรื่องเรื่อง mix โซชิลเนี่ยยังไงได้ทำแน่ๆหลังจากนี้ แต่ตอนนี้ผมว่าใส่เต็มๆไปก่อนดีกว่า work คุ้ม ใส่คืนครับใส่คืน นี่ ใส่เดี๋ยวผมใส่คืนไปก่อน เอาละ เห็นเห็นไหมครับว่าเรามี SoulShield สำรองนะครับ แล้วก็มี SoulShield ที่เรากำลังใช้งานอยู่ ระบบทำทำไว้ สองแบบนะครับเพื่อให้เรามี SoulShield สลับกันใช้อย่างรวดเร็ว อนาคตเนี่ยเราจะพก SoulShield สองแบบแบบแรกคือ ต่อสู้กับผู้เล่นแบบที่สองคือต่อสู้กับ ต่อสู้กับ monster ธรรมดาเนี่ยครับซึ่งต่อสู้กับผู้เล่นก็เน้นป้องกันต่อสู้กับ monster ก็จะเน้น critical เมื่อเราสลับ SoulShield นะครับมันจะเอา SoulShield ที่เราขาดของอีกฝั่งหนึ่งย้ายมาให้อัตโนมัติเลย นะครับ ถือว่าสะดวก อพอกลับคืนก็เหมือนเดิมซึ่งก่อนหน้านี้ผมขาด SoulShield ของหอคอยนิรันดร์อยู่ชิ้นหนึ่งก็คือเบอร์ห้า อีกเรื่องนึงนะครับคือ SoulShield สัมพันธ์กับ เสื้อผ้าที่เราใส่นะครับ คือเราต้องใส่เสื้อผ้า SoulShield ถึงจะแสดงผล ถ้าเราถอดเห็นไหมครับเลือดผมเหลือ หนึ่งหมื่นสามพัน status ลดลงบาท และ SoulShield ก็ขึ้นแดงๆแสดงไม่ทำงานครับ พูดง่ายคือถ้าถอดเสื้อตัวละครกาก พลังโจมตีอะไรเหมือนเดิมครับในส่วนที่เกี่ยวกับอาวุธแต่ในส่วนที่เกี่ยวกับ พลังป้องกันอะไรต่างๆเนี่ยลดหมดเพราะว่า SoulShield มันหายดังนั้น ยังไงก็ตามแต่ ควรใส่เสื้อผ้าไว้ตลอดเวลานะครับ อย่าแก้ผ้าเลย เอาละครับต่อมา เราต้องรู้นะครับว่า เรื่องของการ ตี ค่าค่า status สูงสุดของ SoulShield นะครับคือตอนเราได้มาเนี่ย เราไม่ได้ค่าสูงสุดมา เราสามารถเช็คค่าสูงสุดได้ด้วยการชี้ชี้ที่มันเนี่ย แล้วมันจะขึ้นว่า เอ่อ status มีเท่านี้ค่าสูงสุดได้เท่าไหร่ status มีเท่านี้ค่าสูงสุดได้เท่าไหร่ ซึ่งตรงเนี้ย มันทำไว้เพราะว่า ไอ้ SoulShield พวกเนี้ยมันสามารถตีบวกได้ครับ เนี่ย พลังชีวิตเท่านี้ มีค่าบล็อกค่าหลบหลีกนะครับแล้วก็ค่าสูงสุดคือเท่าไหร่ นั่นก็คือถ้าเกิดเรามี SoulShield ที่มันเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ เราก็เอามายัดเข้าไปด้วยกันเลยอย่างเช่นถ้าถ้าเรามี SoulShield เบอร์หนึ่งสีม่วงเหมือนกันมีพลังชีวิตมีบล็อกมีหลบหลีกแล้วเราก็ยัดมันเข้าไปมันก็จะเสริมให้ทั้งหมดเลยทั้งค่าพลังชีวิตบล็อกหลบหลีกแต่ถ้าเกิดว่าเรามีแค่ค่าพลังชีวิตเหมือนข้างบนแต่ว่า option ข้างล่างสอง option เนี่ยมันมันต่างกันมันก็จะเพิ่มแค่เฉพาะค่าพลังชีวิตอย่างเดียว ค่าบล็อกกับค่าหลบหลีกก็ไม่เพิ่ม ดังนั้นถ้าอยากจะบวก plate ให้ได้บวก SoulShield ให้ได้ผลสูงสุดเนี่ย ก็ต้องเลือก SoulShield ที่มันเหมือนกับที่เราใส่อยู่ หรือเราอาจจะต้องการแค่บางค่าให้เหมือนแค่บางค่าก็ก็ได้ครับแล้วแต่ แล้วแต่สะดวกเลย ลองดูนะครับ อ่าโอเค พูดมากคอผมแห้ง เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ การ ตีบวกโซชิลให้เพื่อนๆดู จะได้เป็นความรู้ ผมไปลุย ไปลุยมาแล้ว นะครับหอคอยมูชินสี่รอบ เพื่อให้เพื่อให้มีโซชิลครบจะได้เอามาให้เพื่อนดู ผมขาดเบอร์ห้าอยู่โชคดีเบอร์ห้ามัน drop พอดี แล้วผมก็จะใช้โซชิลชุดนี้แหละหอคอยนิรันดร์แหละ เพราะว่าทุกแผ่น มีค่า critical หมดนะครับ ดูได้นะ เราสามารถดูได้จากโซชิลที่ยังไม่ปลดผนึกนะครับ มันจะบอกเลยว่า มันสุ่มสีค่าอะไรบ้างนะครับ โซชิลเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกชิ้นนะครับ ที่จะมีค่าที่เราอยากได้ อย่างผมจะได้ critical เนี่ย โซชิลของอ่าท่าเรือเงามืด จะมีบางชิ้นที่ไม่มี critical นะครับ แต่ของหอคอยนิรันดร์เนี่ยมีทุกชิ้นเลย ผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวผมจะมาใช้โซชิลชุดนี้แหละ อ่าผมปลดผนึกครับฟึบ ไหนผมจะโชคดีไหม เออ ผมได้ค่า critical มาทีเนี้ยได้เลย ได้ใช้ คราวนี้ผมก็มี critical เกือบหมดทั้งตัวละ รู้สึกจะเป็นเบอร์เบอร์หนึ่งนะ ที่ผมได้บล็อกอยู่ แต่ไม่เป็นไร เบอร์หนึ่งผม drop เยอะ เพราะว่าหอคอยนิรันดร์เบอร์หอคอยนิรันดร์ชั้นที่สี่นะครับ มันจะ fix เลยว่ามันจะ มันจะตกโซชิลเบอร์หนึ่งแน่นอน อ่ะ ผมจะแกะมันละ แกะมันแผ่นแรก อ่า แผ่นแรกผมได้ critical เลยงั้นผมเปลี่ยนเลย แล้วถอดของเก่ามา อืม ผมไม่ขี่ใช้ละ ไหนๆก็ไหนแล้ว แกะอีก แกะอีกสามอันแล้วกัน อ่ะ ไหน ขี่อีกแล้ว ขี่กับบล็อกด้วย เยี่ยม นี่แหละ คราวเนี้ยผมก็จะเอาไอ้นี่แหละมาตีบวกให้เพื่อนดู มีทั้งพลังชีวิต critical แล้วก็บล็อกที่มันซ้ำกัน เราจะได้บวกอย่างคุ้มค่า เริ่มต้นนะครับ เช็คอีกทีหนึ่งว่าใช่หรือเปล่า คลิกซ้ายครับ เลือกเลยครับ คลิกซ้าย เลือก ปั๊บ นี่เลย เอาโซชิลที่เราต้องการจะบวกนะครับ ยัดลงมา วางเลย ปั๊บ เห็นไหมครับ เลือดขึ้น critical ขึ้น อีกค่าหนึ่งก็ขึ้นด้วย ใช้ไอ้ผงนี่นะครับ สามผง สี่ผง นะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไอ้ที่มันไม่ตรงมาเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นเป็นบางค่า เนี่ย อย่างเพจเนี้ย อย่างโซเชียลเนี้ยก็ค่าคีไม่ขึ้น เพราะมันไม่มีค่าคลินะครับ แต่ค่าบล็อกขึ้น เพราะมันมีค่าบล็อก ดังนั้นผมจะเอาไอ้อันเนี้ยมาบวกให้ดีกว่า เพราะว่ามันได้ได้ทุกค่าเลย คุ้ม ใช้วัตถุดิบ ไอ้ผงสีทองเนี่ยสี่ชิ้น แล้วก็ใช้เงินอีกไม่น้อยนะครับ ห้าสิบกว่า silver เนี่ย ถือว่าเยอะเลย ไว้มีไว้มีกระตังค่อยทำครับ ท้ายเกมค่อยทำแรกๆ ใส่ใส่มั่วๆไปก่อนไม่เป็นไร บวกเรียบร้อย นะครับ ค่าพลังชีวิตผม ขึ้นสูงสุดแล้วนะครับ แต่ critical กับค่าบล็อกยังไปต่อได้ แกะเลย แกะเลย มีตั้งสองชิ้น ได้อะไร ได้คีกับหลบหลีก เอาครับ ผมเน้นคีอย่างเดียว หลบหลีกช่างมัน ใส่เลย
문파원이 접속했습니다.
อืม ไม่ได้ ผมเพื่อไม่ไม่ไม่เปลือง ผมจะไม่ไม่ไม่บวก เบอร์สอง เบอร์สองผมใช้คีอยู่ มาลุ้นกันครับว่าจะมีคีไหม ไม่มี ผมไม่บวก เอาไปเก็บ เบอร์สาม ผมใส่คีอยู่ ไม่มี เอาไปก่อน
문파원이 접속 했 습니다.
เบอร์สี่ ผมใส่แม่นยำกับหลบหลีก แต่ไม่เป็นไร เบอร์สี่ผมมีเยอะ ผมได้ลุ้นแน่นอน นี่ อันแรกก็มาเลย แต่ว่าผมมีลุ้นอีกหลายๆอัน ผมอาจจะรออันที่มันได้คีเยอะๆ แล้วค่อยใส่ทีเดียวก็ได้ บล็อกหลบหลีก ไม่เอา อันนี้ก็บล็อกไม่ไม่เอา ตอนนั้นผมมีสอง สองตัวเลือก ผมเลือกอันที่มีคีเยอะกว่า แล้วผมก็ตีบวกเลย ค่าที่สองผมไม่สน เอาคีไว้ก่อน พลังชีวิตของโซชิลชิ้นนี้ถึงขีดสุดแล้ว ผมพัฒนาต่อในส่วนของ critical และค่าอื่นๆได้อีก เบอร์ห้าผมไม่มี เบอร์หกผมมีเยอะนะครับ ดังนั้นผมผมมีลุ้นที่จะพัฒนาเบอร์หกไปได้ไกลเลยล่ะ แต่รู้สึกต้องมีดวงซะหน่อยแล้วล่ะ <laughs> ดวงไม่มีฮะ อ่า มาชิ้นหนึ่งละ แถมเหมือนกันด้วย บวกอย่างคุ้มค่าครับรอบนี้ เบอร์เจ็ดใส่คลิกอยู่แล้ว ลุ้นอีกสามโอ้ สวยงาม ไม่ได้ ต้องแยกทิ้ง
문파원이 접속했습니다.
นี่ โซชิลแผ่นที่เจ็ดผม ค่า critical max แล้วครับ แล้วก็ผมก็บวกค่าอื่นๆเพิ่มได้เลย ดันให้มันสุดทาง ทุกสาย เบอร์สุดท้ายครับ เบอร์แปด ต่อเลย เบอร์เจ็ดเอาอีกสักหน่อย เอาค่าบล็อกขึ้นมานิดนึงไม่มีดวงครับ เบอร์แปด ผมต้องตามหา โซชิลชิ้นอื่นๆต่อไป เพื่อบวกค่า critical บวกเพิ่มขึ้น ของที่เหลือทำไงครับ ทุบทิ้งครับ ทุบทิ้ง ทุบโพเออ พูดถึงเรื่องการทุบทิ้งนะครับ หลายคนคงไม่รู้นะครับ ว่าเวลาจะย่อยไอ้ไอ้ของม่วงทีไรเนี่ย วุ่นวายนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ฟังเข้ามาตรงนี้ครับ ตามที่ผมบอก กดพื้นฐานมันกดถูกตรงนี้นะครับ ผมทำให้ดูนี่คือค่าเริ่มต้นที่ทุกคนเจอนะครับ ลองทุบดูครับ เนี่ยมันให้ใส่อะไรเนี่ย ทำลายอะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้พิมพ์คำทำลายครับ ให้พิมพ์ให้พิมพ์ให้พิมพ์อีกคำหนึ่ง Yes เนี่ย จะบดของสีม่วงทีไรต้องมาถามกันทุกครั้ง ไม่เอาครับ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ ติ๊กถูกออกดีกว่า นี่ ปรับใช้ครับ เรียบร้อย คราวนี้จะทุบของม่วงกี่ชิ้นมันก็ไม่ถามแล้ว ทุบให้หมดเลยครับ เพราะว่าไอ้ ไอ้ผงเนี่ยเราต้องใช้ครับ ใช้เยอะด้วย มีเท่าไหร่ก็ไม่พอตอนนี้ ถ้าโซชิล ระดับสูงนะครับ ทุบหนึ่งครั้งก็จะได้ผงเยอะ อย่าง อย่างโซชิลของคอนินันเนี่ยทุบหนึ่งครั้งได้ ได้สามผงเลย เอ่อ อย่างถ้าอยากได้ผงนี้นะครับ ต้องเป็นโซชิลระดับบอสแมงป่องนะครับ จะได้ จะได้ครั้งละชิ้น ถ้าเป็นของดาริงไฟก็ได้ครั้งละสองชิ้น ถ้าเป็นโซชิลระดับต่ำนี่บางทีออกมาแบบเละเทะเลยกากเลยครับ ลบทิ้งหมดแล้ว ทีนี้นะครับ บทเรียนต่อไปนะ ยังไม่จบนะครับ อันนี้ผมอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการ ตีบวก หรือจะเรียกว่าเสริมพลังโซชิลของเราแล้ว จากโซชิลที่มันซ้ำๆกันนะครับ เช็คครับ ดูความภาคภูมิใจ หามาด้วยตัวเอง ทีนี้เนี่ย ผมจะให้ดูโซชิลสีเขียวพวกนี้เป็นโซชิลที่ผมตีแล้วมันตกจาก monster นะครับ แต่อนาคตเรา craft ได้ดีกว่านี้ครับ มันเขียนว่าโซชิล critical ขั้นต้นนะครับ มันจะบวกค่า critical ให้ เมื่อไหร่ เมื่อเราเอามามาเสริม option ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำยังไง ผมมีไอ้แผ่นสี่เหลี่ยมเนี่ยไม่เยอะ ตอนนั้นผมจะเพิ่มให้กับ ไอ้ โซชิลที่ผมเข้าใกล้ เข้าใกล้อ่าค่า ค่าสมบูรณ์แล้วกันนะ นี่ตัวนี้นะครับ เข้าใกล้ค่าสูงสุดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลองบวก บวกค่าคีเพิ่มขึ้นให้ดูนะครับ คือ คือค่าที่มันแจ้ง แจ้ง แจ้งเป็นค่าสีเหลืองเนี่ย คือค่ามากที่สุดนะครับ แต่มันไม่เกี่ยวกับค่าที่เราตีบวกนะ มันไปได้อีก นี่เห็นไหม มันจะบอกว่าแต่เดิมเท่าไหร่ แล้วมีโอกาสสุ่มออกเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้าง มีค่าบริการเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ผงเหลืองๆเนี่ยเท่าไหร่ มันจะบอก พร้อมแล้วก็ดูเลยครับ อืม ติดอย่างเงี้ยถือว่าติดสูงครับ นี่เพิ่มขึ้นอีกเพียบ ไม่รอช้าครับ บวกต่อเลย ถามว่าถ้าถ้าบวกออกมาเนี่ยเนี่ยอยู่ติดค่าต่ำๆกระจอกกระจอกเนี่ยครับ สามารถบวกซ้ำได้ไหม บวกได้ครับ มันบวกได้ แต่เพจผมมีน้อย ดังนั้นผมไปบวกชิ้นอื่นดีกว่า ให้มันให้มันคุ้มๆมาครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู ถ้าถ้าสมมติผมจะบวกแก้อะ ถ้าสมมติผมจะแก้ไขชิ้นนี้นะครับ ผมก็ใส่เข้าไป มันจะบอกเลยว่า เฮ้ย ถ้าคุณแก้มันนะ คุณอาจจะได้ต่ำกว่าเดิม เพราะว่าตอนนี้เป็นร้อยแปดสิบสองใช่ไหม ผมอาจจะติดตั้งแต่ร้อยแปดสิบถึงร้อยเก้าสิบสี่พูดง่ายคือ มันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่อ่ะ ผมเอาไปบวกชิ้นอื่นได้เต็มๆเลยดีกว่า ผมอาจได้สี่สิบก็ได้ เนี่ย ใช่ไหมครับ มีโอกาสน้อยกว่าเดิม ดังนั้นผมไปไปบวกให้ชิ้นอื่นดีกว่า work กว่า ชิ้นไหนดี ชิ้นนี้ละกัน
문 파 원 이 접속했 습니다.
เรียบร้อยครับ นี่ เดี๋ยวมาดูมาดู มาดู มาดูว่า status ผมเนี่ยมันจะสักเท่าไหร่แล้วเนี่ย เปลี่ยนเพจมาใช้ของมูของอ่า เอ้ย เปลี่ยน SoulShield มาใช้ SoulShield หอคอยนิรันดร์ หอคอยมูชิน ที่บวกค่า critical ทุกชิ้น แถมยัดเพิ่มไปอีก สี่ ชิ้น ครบ แปด ชิ้นยังได้เพิ่ม critical เพิ่มขึ้นไปอีก ดูค่า critical ผมนะครับนี่อยู่ที่นี่แล้ว โอกาส critical ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าพื้นฐานที่ควรทำให้ได้นะครับ มา มาดูที่ดาบครับ อ่า ดาบมีโอกาสติด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่านี้ติดบ่อยนะ งั้นแสดงว่าผมตีๆไปเนี่ยโอกาสคีผม หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แบเบอร์แน่นอน คราวนี้ ถ้าผมมี critical มากขนาดนี้ อืม ผมว่าผมเปลี่ยนแหวนดีกว่า มันจะมีแหวน แหวนสองแบบที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ คือแหวนวงนี้นี่ ค่า critical จะเยอะ แต่ค่า critical damage จะน้อย แต่ในเมื่อผมเปลี่ยน SoulShield และมีค่า critical เยอะขนาดนี้แล้ว ผมคิดว่าผมจะใส่แหวนวงนี้ ค่า critical น้อยลง แต่ critical damage เพิ่มขึ้น และพลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นด้วย เอานี่ดีกว่า นี่ โอกาสติด critical ลดลงกว่าเดิมไม่เยอะ แต่ critical damage ผมขึ้นมหาศาลเลย อันเนี้ยฟันไส้แตก
문 파 원이 접속했습니다.
เนี่ยครับ เนี่ยเรื่อง SoulShield เนี่ยหมดแล้วเนี่ย ความรู้ผมก็มีเท่านี้แหละ ซึ่งจากนี้ไปถ้ามันจะไปมากกว่านี้น้อยกว่านี้ มันก็คงอยู่แค่ประมาณนี้ครับ ผมหวังว่าเรื่องนี้มันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ